แสงบุญเรืองครับที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลห้างฉัตรแม่ตาลเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้เกียรติมา กล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนนี้ครับ ครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติท่านถัดไปครับขอเรียนเชิญคุณนิเวศรถกลิ่นกันทาครับผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ฮาวครับได้ขึ้นมากล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนนี้ครับแล้วก็ กล่าวต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านแม่ฮาวของเราในค่ำคืนนี้ด้วยครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นิเวศครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ใหญ่นิเวศหน่อยครับ เรียนเชิญเลยครับ
ก่อนอื่นก็ กราบสวัสดีนะครับท่านนายกอาทิตย์ แสงบุญเรืองนะครับ ท่านนายก เทศบาลตำบลห้างฉัตรแม่ตานะครับ พ่อกำนันพดุงชัดแก้วนะครับแล้วก็ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับแล้ว แขกจากสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องบ้านแม่ฮาวทุกท่านนะครับเนาะ ก็รู้สึกยินดีนะครับที่จะได้ขึ้นมาอวยพรงานมงคลสมรสของน้องจ๋า และน้องอุ้มนะครับ ก็ยินดีครับ ครอบครัวของเจ้าสาวและก็ครอบครัวของเจ้าบ่าวนะครับที่จะได้ ลูก สองคน นะครับ
ข้างในเป็นอะไรเหรอคะเนี่ย
เจ้าสาวก็เจ้าบ่าวนะครับ
ข้างในเป็นอะไร
พร้อมแล้วนะครับเนาะวุฒิภาวะ ของทั้งสองนะครับพร้อมที่จะมีครอบครัว ที่จะสร้างครอบครัวนะครับเนาะ สุดท้ายนี่ขอขออวยพรของ พี่น้องทั้งสองนะครับ จงครองรักกัน อย่างมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองและเป็นครอบครัวที่ อบอุ่นตลอดไปนะครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่นิเวศรถติ่งกันทากับผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่หาวครับที่ได้มากล่าวคำอวยพรคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ครับ และตัวแทนแขกผู้มีเกียรติท่านสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้ครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุชาติเตจ้าครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งหนองขามวิทยาครับได้ให้เกียรติขึ้นบนเวทีกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนนี้ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้อำนวยการสุชาติเตจ้าด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ใครอ่ะ เฮ้ย เขาจะถ่ายเหรอถ่ายปู่ใช่ไหมโอเคถ่ายวิดีโอปู่นะ
ครับผม
โอเค
เรียนท่านประธาน ใน ท่านอาทิตย์ อาทิตย์แสงบุญเรืองนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลห้างฉัตรแม่ตาลนะครับและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาจาก จังหวัดสุพรรณบุรีและก็บ้านแม่ฮาวของเราครับวันนี้กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้ ร่วมมาอำนวยอวยพร ในคู่บ่าวสาวทั้งสองนี้ขอกล่าว ความในใจนะครับว่า ก็ขอชื่นชมนะครับกับคู่บ่าวสาวทั้งสองนะครับและที่สำคัญที่สุดก็ขอชื่นชมกับ พ่อแม่นะครับทั้งคู่บ่าวทั้งของ ทั้งบ่าวทั้งสาวนะครับนะที่มีลูกนะส่งลูกส่งเรียนจนจบแล้วก็มีครองรักครองเรือนกันในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนะครับอยากจะพูดความในใจว่า ในตัวผมนั้นนะครับก็รู้จักก็เป็นญาติผู้ใหญ่ทางทางหลานสาวนะครับน้องจ๋า แล้วก็ดู พฤติกรรมต่างๆแล้วตั้งแต่เป็นเด็กมาละเห็นตั้งแต่เป็นเด็กเล็กมาละ น้องจ๋านี่เป็นคนที่เรียบร้อยนะครับเป็นคนดีนะครับ หลังจากนั้น เมื่อมาพบกับเจ้าบ่าวนะครับมาเจอกันพอดีผมก็ได้สังเกตพฤติกรรมของน้องอุ้มเนาะน้องอุ้มก็เป็นคนดีนะครับคนดีมากเลย สุดยอดเลยครับเนาะเข้ามาอยู่บ้านแม่ฮาวนะครับและขอยอมรับว่าบ้านแม่ฮาวนั้นนะครับเป็นบ้านที่อบอุ่น ครับเชื่อใจได้เมื่อกี้ท่านกำนันท่านที่ปรึกษาของ นายกเทศมนตรีก็ได้ได้เอ่ยไว้แล้วนี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอพูดส่วนตัวว่าผมเป็นเขยนะครับมาอยู่ ที่บ้านแม่ฮาวอบอุ่นมากครับสี่สิบกว่าปีนะครับก็ยินดีกับน้องอุ้มนะครับที่จะได้มาเป็นเขยของห้างฉัตรเรานะครับในโอกาสนี้นะครับเพื่อไม่เสียเวลาสุดท้ายนี้ขอกับผมขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คู่บ่าวสาวเคารพนับถือจงดลบันดาลให้น้องคู่บ่าวสาวทั้งสองครองรักครองเรือนกันด้วยความสุข ความสดชื่นสมหวังมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในต่อไปข้างหน้าและขอให้มีครอบครัวที่ผาสุกตลอดนิรันดร์ด้วยเทอญขอบคุณครับผม ครับขอขอบพระคุณครับท่านผู้อำนวยการสุชาติเตจาครับที่ได้ให้เกียรติมากล่าวคำอวยพรกับคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนนี้ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ หมดไปแล้วครับสำหรับตัวแทนแขกผู้มีเกียรติครับ ที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ครับอยากฟังเสียงของฝั่งเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวก่อนดีครับ เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวใครเจ้าบ่าวครับขอเสียงหน่อย ครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวไว้ทีหลังขอขอคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวก่อนนะครับ ครับแล้วก็ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญคุณพ่อวิบูลย์คนแรกนะครับได้กล่าวแสดงความรู้สึกครับแล้วก็กล่าวอวยพรลูกๆทั้งสองคนนะครับเรียนเชิญคุณพ่อวิบูลย์ครับ